ร้านนะกะโอ้ยคักเกลื่อนเด็กอยู่บ้านอันกาหน้านะ
ตัวนี้ใครกว่าโตโตเขากินแตะก่อนนะ
ไปเลยแหละ
อืม
ไปที่ไหนวัน ไปซิมห้างใหม่พี่น้องเอ้ย
อืม ตากล้องเก็บบรรยากาศได้ไหมน้องใส่
ห้าง ห้างบักตา
สองคนนะ
สองคนอะไร
จะน้อย ถ้าถือเลขมือจะไปเลี้ยงปิ้งแบ้
แล้วก็อีจู
เอาหมดแล้วนั่น
แล้วก็ไทยค่อยค่อยมาแล้วก็เท่านั้น
ถ้าถือเลขมือนี่มือจะเลี้ยงปิ้งแบ้มี
โอ้ตายบ่มีผู้สาวดอก
เออ
บ่แม่นว่าบ่มี
ยากัน
ม
กูอยากไป
อ๋อ
าสุด เออกินเลยครับผมกินมาแล้ว
ไปแห้ง
ป้ามันสุดเมียข่อยเนี่ยแดงหมดเลย
ซื้อเบียร์เป็นลัง
<laughs> เทั้งส่งเทั้งเสีย
ซื้อซื้อเบียร์เป็นลัง
บักทิวอยู่ฮะ
ขอดูหน้าตาหน่อย
บักทิวเชิญลุงวงบ่
อืม
นี่พี่น้องแห่งใจวายเลย
เป็นอะไร
โอ้ยน้องพี่น้อง โอ้ยให้กินตัดก่อนเรานั่งนั่ง สบายดีพี่น้อง
ลงมาสิ
มาเงี้ยกับกินนี่คือเขา
ว้ายกินข้าวนี่หิวข้าวได้
อืม
ปิ้งใส่กรอกนี่สแต็กได้เบิดมือเบิดเวน
มาวิ่งใส่กรอกกินพี่น้องกระเตียบตรงนั้น
อืม
อืม อืม ตั้งใจเงี้ยบุญละ เออ
อ่าน แค่บุคคลอีก มาจะดี มามาจะดี
อืม คือขึ้นมาพร้อมยาว ขึ้นมาบ่ปากเงินเลย
จะเอ
<laughs>
อืม
เห็นว่าบ่ปากลูกข่อยกะข่อยเข้าใจเด้อพี่น้องลูกข่อยเนาะแม่เนาะ ลูกข่อยมีความเข้าใจเขาเอาเรือ เขาต้องการหยังเขาเป็นหยังหยังที่เขาผู้เลี้ยงเขารู้ คนอื่นเขาบอกเข้าใจมาก เอา อันนั้นเดี๋ยวเสียบก่อนนี่เขาว่า นี่คือว่ามันจะ
เสียงแม้สักเสียงหยัง
โอ้ จงฟันโลกโลที่อันนี้ เย็ดตู้เย็น
ไม่ได้ก็บ่ได้ยิน เสียงอีดอีดอีดเต็มเพื่อนอยู่ เสียงห้องเต็มอยู่ อีดอีดอีดเต็มเพื่อนอยู่ เสียงห้องเต็มอยู่
ไปเบิ่งแล้วบ่แม่นเด้ล่ะพี่น้อง บ่เป็นเสียงตู้เย็นเด้จะมันเสียงหยังบ่
ได้ยินบ่เสียงรอบข้าง เสียงอีดเสียงอาดเสียงเขียดเสียงกบประมาณน่ะ
อืม
หรือบ่ได้ยิน อืมบ่ได้ยินบ่น่ะ
ยินได้ยินครับ
เออ
เสียงจิ้งหรีด
แล้วคือว่าบ่ฮู้ก็คือว่าบ่ได้ยินค่ะ ห่วย
สมมติบอกว่าเสียงภายนอกคุณแต่ว่าเสียงที่แถวนี้ สะบอกเขาสะบอก อืมทะลึ่ง เอาเลย
โอ้ย อีคางโคก อีหน้าลาย ตามึงเป็นหยังคือมาขยิบดีแท้หามคือขยิบตาดีแท้ ฮะ ตามึงเป็นอีหยังตามึงเป็นอันฝุ่นเข้าตามึงเป็นหยังคือขยิบตาดีแท้ เป็นหยังตามึงนี่เป็นตาเอาแนวไปแท่งดีเนาะ เป็นหยังขยิบตาสิสร้างเรียงหยังก็เปิดกล้องมาและขยิบตาละ มีแนวลึกลับลึกซับซ้อนเอาโลด คลิปวิดีโอสร้างสรรค์ข้างนอก นางสแต็กแดกเข้าสแต็กแดกลงไป แดกคักๆแดกเบิดมือเบิดเว้นอู้คือสิอยากด่าคักเนาะหญิง อดอยู่บ่ล่ะ อดอยู่บ่น้อนี่สิอยู่บ่น้อเป็นตาได้อยู่เป็นตาอดอันบ่ด่าคนได้อยู่ติ อย่าฝ่าวปล่อยพลังเด้อให้มันได้จักอาทิตย์แน่สู เออ บักตาบ อีเพชรสี่อีเพชรสี่ มึงเรื่องลูกมึงนั่น สิเข้าใจมึงสิเข้าใจบ่เข้าใจนั่นบ่ต้องมาบอกคนดอกเออเขามีตาอยู่เขามึงได้อยู่กูมึงได้กูเป็น เอฟ ซี กูก็มันกูเป็นคนมึงกูกับมึงได้เออบ่ต้องมานั่งอันเนี้ยมึงอันนี้มึงมานั่งแก้โตซื่อๆมันย้อนแย้ง เข้าใจมึงก็เข้าใจมึงสิมานั่งเฮาบอกผู้ใดหาบักอีเพชรสี่อีเพชรสี่ แดกลงไปจนเอ็นข้อพึ่ง อืม มันเลี่ยนมันเลี่ยนเออคันว่ามันเลี่ยนน่ะแดกจนว่าเอ็นข้อพึ่งบักผากกีสินบักผีเตะตับมึงเอ้ย ไปซื้อเขามาให้แม่เฒ่าก่อนครับ เออไปซื้อมาให้แม่เฒ่ามึงดีใจแน่ว่ามันสแตกแดกเอาแดกเอา นี่มันเลี่ยนนั่นเลี่ยนนี่ บ่แสบจังสันบ่แสบมันสิสแตกแดกจนเอ็นข้อพึ่งเอ้ย เนาะพี่น้องบาย